ก็สวัสดี FC ทุกท่าน มื้อนี้เฮามาเบิ่งหวยฮานอยวันที่ 5 นอยวันที่ 5 สามนอย แต่ว่าก็เน้นนอยปกติพี่น้อง ก็มาเบิ่งชุดเจาะสองตัวหวยฮานอย ก็สิได้ 97 98 92 93 สายรูดสายวิ่ง 9 พี่น้อง กัน 8 เป็นนอย นอยรวมพี่น้อง นอยรวม แต่ว่ากะเน้นนอยปกติ กะถ้าชอบกะติดตาม บ่ชอบกะผ่านพี่น้อง กะเป็นแค่แนวทาง ขอให้สมาชิก FC ทุกท่าน จงโชคดีครับ